การสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองกาญจนบุรีเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2566 เมื่อเวลา 14:14 น.ร้อยเวรชื่อร้อยตำรวจเอกธรรมวัฒน์สุขีวัฒน์นะครับให้ดำเนินคดีกับนายอนุชิต ในความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาและนำเข้าสู่ คอมพิวเตอร์ นะครับส่วนรายละเอียดอยู่ในสำนวนนะครับเพราะว่า นายอนุชิตไปออกช่อง YouTube มาดามจัดให้ นะครับ พูดแบบ ว่าผมเสียหาย งานนี้ไม่ต้องการการขอขมา งานนี้ไม่ต้องการเงิน ถ้าศาลท่านรวบรวมพยานหลักฐานเห็นว่าผมเสียหายจะลงโทษอย่างไร อย่างน้อยคุณอนุชิต ได้มีโอกาสมาเยี่ยมผมที่จังหวัดกาญแล้วครับเพราะต้องมาพบพนักงานสอบสวนนะครับ ถ้าพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกสองครั้งไม่มาก็ออกหมายจับ ผมก็ จะได้ เดินทางไปสืบสอบว่าอนุชิตคุณหลบอยู่ตรงไหน โดยถือหมายจับไปด้วย เพื่อจะได้ให้ตำรวจทำการจับกุมตัวท่าน นะครับนะ และคุณไปที่ไหนผมก็จะได้ติดตามคุณนะครับไม่ใช่ผมไปก้าวร้าวท่านนะ ผมไปด้วยอำนาจของกฎหมาย นะครับในฐานะที่ผมเป็นผู้เสียหายจะได้ชี้ว่าเฮ้ยอนุชิตเนี่ยคือคนไหนมันพักที่ไหนบ้านอยู่ตรงไหนเดินทางไปที่ไหนนะครับ นะฮะ อย่างน้อย ผมได้เจอหน้าท่านอนุชิตแน่ ในศาล นะครับในศาลเป็นครั้งแรกเลวัดเลยนะครับเพราะปกตินี่ ไม่เคยแจ้งความดำเนินคดีใครครั้งแรกในชีวิตเลย นะครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ผม คุณก็เป็นชาวบ้าน ผมก็เป็นชาวบ้าน นะครับแต่ว่าทำอะไรเนี่ย ให้มีความยั้งคิดบ้าง ว่าอะไรถูกอะไรผิดนะครับผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณ นะครับผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณ นะ ผมไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ ด้วยอคติ นะครับ ผมไม่ได้ไปว่าใครดีใครเลว นะจะได้รู้บ้างไอ้หนู นะครับ มันไม่เข้าท่า นี่ผม ใจเย็นนะผมอยู่ในกรอบของกฎหมายนะ ผมอยู่ในกรอบของกฎหมายนะ อย่าทะลึ่ง นะครับ อย่าไปคิดว่าอาโหสิผมถ้าเป็นคนไม่อโหสิก็ไม่อโหสิไม่คือไม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวได้พบกันนะครับ มันไม่เข้าท่า นะครับ คว้าโทรศัพท์มาเครื่องหนึ่งแล้วก็พูดไลฟ์สดไปอ่ะ มันเป็นพยานหลักฐานนะครับ ผมคิดว่าผมทำคุณงามความดีให้กับบ้านเมืองพอสมควรนะผมไม่ใช่เป็นตำรวจอย่างที่คุณกล่าวหา นะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยไม่ต้องมาเปิดร้านอาหารขายอาหาร กำไรพอกินอย่างนี้หรอกนะครับ นะ อย่าไปกล่าวหาใครไอ้หนูอย่าไปกล่าวหาใคร นี่ใจเย็นนะไปแจ้งความกับร้อยเวรนะ <laughs> นี่ใจเย็นนะนี่ใจเย็นนะ นี่ผมใจเย็นนะ นี่ผมใจเย็นนะ อยู่ในกรอบของกฎหมายกันนะครับ